ก็ กลับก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 ับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนจริง ๆนะครับ <laughs> อ่ะดีๆนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้กับผม WanboysXD Channel นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมจะทำประกวด intro โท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  จะดีๆได้ยังเนี่ยเออเออเอาเหอะ มา ประกวด intro นะครับ ซึ่ง intro จิตรกรรมฆาตกรที่ผมขออนุญาตพี่ต้นมาเนี่ยก็คือมันใช้นานแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนมาตอนนี้ intro ของผมมีบ้างนะหนึ่งสอง สามสี่ห้า intro นะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่องเก่าผมไม่เคยทำ intro สักช่องหนึ่งเลยแม้แต่ว่าน RV ก็ตาม เอามีช่องอื่นด้วยเหรอ ช่องอื่นเออมันไม่ใช่ของผมอะไรหรอกครับที่ มีผมเข้าไปอยู่ด้วยอย่างเช่น เครื่องยายของผมที่มีผม แล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องของพี่ผม แต่ เป็นช่องเก่ามากเลยอะที่เอาคลิปจาก TikTok มาลง เอาผมมาเต้นนี่แหละตอนผมยังเด็กมากเลย แล้ว เออ ช่องก็หายไปไหนไม่รู้เออช่างเหอะ คือว่า ผมก็จะทำประกวด intro นะครับ โอเค จะส่งมาในไหนก็ได้ใน YouTube ในเฟซ อะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ในเฟซอะ คือจะมีกลุ่ม FC WanboysXD Channel กับ เฟซส่วนตัวว่านทัศกรสุดหล่อนะครับ ถ้าเกิดส่งใน YouTube ก็ ส่งลิงก์มา ข้างล่างเม้น ส่วนถ้าเกิด กลุ่ม Facebook ก็โพสต์วิดีโอมาเลย หรือจะไม่เอาลง YouTube ก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่ทำ YouTube ก็เอาลงเฟซส่งในเฟซมา แต่ถ้าเกิดใครไม่ทำ YouTube ไม่ทำทางเฟซก็ เออ ไม่ต้องทำ <laughs> นั่นแหละ ถ้าเกิดส่งในกลุ่มใช่ไหม ในกลุ่ม FC WanboysXD Channel นะครับ ก็ส่งวิดีโอโพสต์วิดีโอมาเลยครับ แต่ถ้าเกิดใน เฟซส่วนตัวนะครับ ก็กดส่งข้อความแล้วก็ส่งวิดีโอมานะครับ ส่วน YouTube ก็ที่ผมเอาไปส่งลิงก์มา โอเคนะครับ แต่ผมจะไม่ดูก่อนทำนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบไม่มันแล้วก็กดก็คือ อันนี้ ผมไม่ได้ก๊อปใครนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ช่องก็ทำคือว่า ห้ามลิขสิทธิ์ห้าม เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ผมมองเหรอ เมื่อกี้เหมือนแม่ผมมองไงไม่รู้ <laughs> ช่างเหอะห้ามเอาเพลงติดลิขสิทธิ์ ห้ามเอาเว็บหนังโป๊มา ห้ามไปเอาคลิปติดลิขสิทธิ์มา ห้ามเอาเกี่ยวกับการเมืองอะไรก็ได้ที่ ทำให้ช่องบินอ่ะ ห้ามเอามา โอเคนะครับ แล้วก็ห้ามไปเอาก็คลิป อะไรมาใครมานะครับ จะสวยไม่สวยก็ได้นะครับ และตอนแรกนะครับ ผมก็จะไอ้นี่นะครับ ผมคิดว่าจะแบบใครไม่ได้ถึงไม่ได้ที่หนึ่งก็ตามนะครับ ผมก็จะเอามารวม intro ของช่อง WanboysXD Channel นะครับ ตั้งแต่ intro แรกเลย ถึง intro จะได้หรือไม่ได้ก็ตามเอาตั้งแต่ intro แรกของช่องเลย แต่ว่าผมว่า มันน่าจะเยอะเกินไปเอาแค่ intro ที่ได้ดีกว่า ส่วน คนอื่นที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ intro ซึ่ง ผมอ่ะไม่ได้แจกตังค์หรือแจกอะไรให้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ใช่ช่องแบบ ช่องแบบดังๆ นั่นแหละ ผมไม่ได้แจกอะไรนะครับ แค่เอา intro มาใช้เฉยๆ ส่วน ใครขี้งกแค่ทำ intro ให้ดูเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยขอให้มาอยู่ในคลิปการประกวดก็พอส่วน คนที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็จะให้ผมอ่ะเอาไปเลยหรือว่าจะแบบให้ผมไปขอก่อนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะยกกรณีตอนที่ผมจำไอเนี่ย เพลงจิตรกรรมของฆาตกรเป็น intro นะครับ ถ้าเกิดใครอ่ะไม่รู้ว่าเพลง นั้นติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเขาเป็นคนไทยอ่ะครับ แล้วเขาชอบไลฟ์สดแล้วเขาทำเพลงอย่างตอนจิตรกรรมฆาตกรก็ พิมพ์ไปบอกว่า ตอนผมพิมพ์บอกว่าผมขอยืมเพลงพี่ทำ intro ได้ไหมพี่ต้นก็บอกว่าได้ อย่างท่านผู้ชมก็บอกไปว่า ผมขออนุญาตเอาเพลงมาทำ intro ให้ WanboysXD Channel ได้หรือเปล่าครับ แล้วถ้าเกิดเขาตอบว่าได้ก็เอามา แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะครับ ก็หาเพลงอื่นที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่เอาแบบพวกรูปโป๊หรือรูปอะไรที่ทำให้ช่องบินได้นะครับ แล้วก็แบบ ห้ามมีคำหยาบนะห้ามเอาเพลงที่มีคำหยาบนะครับ เดี๋ยว ผมพูดเอาไว้ย้ำๆหลายรอบไง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสช่องบินสูงสูงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาแบบเอาพี่โตเอาอะไรมานะครับ ไม่เอาเด็ดขาด เอาแค่เป็นแบบเอฟเฟกต์อะไรก็ได้เท่ๆ แล้วก็ เอาชื่อช่องผมให้ถูกด้วยนะอ่ะดูในรูปเลยครับ เอาชื่อช่องผมให้ถูกไม่ว่าจะเป็น เจ้าตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรก็ตามนะครับ แต่ขอให้เขียนถูกนะครับ เขียนถูกให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามอีกอย่างหนึ่งห้ามเอาคนเด็กมานะครับ ถ้าเกิด เด็กอะ เอาแค่ผมก็พอ แล้วก็ไม่ต้องเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันปิดคอมเมนต์อีกเดี๋ยว มันปิดคอมเมนต์ให้อีก ผมขี้เกียจมานั่งเปิดคอมเมนต์ครับ นั่นแหละ แล้วอีกอย่าง ถ้าเกิดเอาเด็กมานี่ ผมไม่รู้จะเป็นยังไง ถ้าเกิดผมเลือกว่าแบบ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก แต่ว่ามันมีรูปเด็ก วิดีโอเด็กอยู่ในนั้น เดี๋ยวช่องผมจะโดนปิดได้นะครับ ถ้าเกิดมีรูปเด็กอะไรเงี้ย แนะนำนะครับ ไม่ต้องเอารูปเด็กก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ห้ามเอาเด็กอย่างอื่นมานะครับ ส่วนผมนี่ก็ถ้าเกิดเป็นรูปผมนะ ก็เอาให้แบบให้มันน้อยๆหน่อย หรือจะไปเอาเป็นแบบ เอาไปเป็นวาดรูปเฉยๆอ่ะ เอาไปวาดรูปให้มันเป็นตัวละครของผมอ่ะ เออฮะ เดี๋ยวก็จะจัดไปอยู่ใน fan art ด้วย <laughs> ไม่เอา ไม่เอา ถ้า fan art ก็อยู่ของส่วน fan art intro ก็อยู่ส่วนของ intro โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้ย